มื้อนี้กินไรดีจะพาไปกิน MK บุฟเฟ่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ตนะครับ ซึ่งจะมีบริการเฉพาะสาขาใน Big C และก็โลตัสเท่านั้น ถ้าคุณกำลังมองหาบุฟเฟ่สุกี้ราคาเบาๆ แต่คุณภาพจัดเต็มเนี่ย ผมจะไปลองทาน MK บุฟเฟ่ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ กับเมนูที่หลากหลายถึง สิบเก้า อย่างนะ คุ้มแค่ไหนอร่อยจริงไหม เดี๋ยวตามไปดูกันครับ วันนี้ผมมาทานที่สาขาบิ๊กซีราชดำรินะครับ อยู่ชั้น สี่ นะครับ ขึ้นมาเนี่ยผมก็ถามพนักงานก่อนเลยว่ามีของครบไหมนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เขาจะว่าไม่มีพวกเนื้อวัวอะไรเงี้ย หรือว่ามีของบางอย่างขาดนะครับ แต่วันที่ผมไปเนี่ยก็คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเสาร์สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ถามพนักงานดูน้องพนักงานบอกว่ามีของครบครับ ก็เลยทานเลยนะครับ ตัดสินใจทานเลย เราจะสั่งอาหารผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ แต่เซตแรกเนี่ยเราสามารถสั่งกับพนักงานได้เลยนะครับผมสั่งมาทั้งหมด สิบแปด อย่างนะครับ ยกเว้นข้าวนะครับ เพราะไม่ได้ทานข้าวสวยนั่นเอง ถ้ามีข้าวด้วยทั้งหมดก็คือ สิบเก้า อย่างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเมนูต่างๆที่สั่งมาก็มีผักต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักกาดขาวนะครับ หรือว่าจะเป็นผักบุ้งนะครับ หมูสไลด์ต่างๆ ลูกชิ้นปิงปองต่างๆนะครับ เนื้อเนื้อวัวนะครับ หมูหมักไก่หมักอะไรต่างๆ มาครบครับ อันนี้คือเป็นเมนูต่างๆนะครับ ที่ผมสั่งมาทั้งหมดเลยเนี่ยก็ใส่ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นพวกไก่หมักต่างๆนะครับ หมูนุ่มอะไรต่างๆ ก็มีในตามในเมนูเลยนะครับ เราก็สามารถสั่งได้เรื่อยๆนะครับ และอาหารก็ออกเร็วปกตินะครับ ไม่มีช้าเลยนะครับ ไม่มีกักของด้วยนะครับ ปริมาณทุกอย่าง หน้าตาของอาหารทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันทุกจานที่สั่งไปครับ รสชาติเนี่ยก็เป็นมาตรฐานของ MK อยู่แล้ว ถ้าเกิดใครเป็นแฟนของ MK อย่างผมเนี่ยกิน MK ค่อนข้างบ่อยนะ เพราะว่าผมว่าสุกี้เนี่ยรสรสชาติของน้ำจิ้มต่างๆนะครับ หรือว่าคุณภาพต่างๆเนี่ยถูกใจแล้วก็ถูกปากผมนะครับ ผมก็จะทาน MK ค่อนข้างบ่อย ซึ่งอันนี้มาลองทานดูว่าถ้าเป็นแบบบุฟเฟ่ต์สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยยังเสิร์ฟของเหมือนเดิมไหมสรุปก็เหมือนเดิมนะครับ พวกน้ำชาอะไรต่างๆก็เสิร์ฟแบบเดิม น้ำจิ้มก็สามารถเติมได้ น้ำซุปอะไรต่างๆ น้องพนักงานก็คอยบริการนะครับ พอน้ำซุปพร่องเขาก็มาเติมให้ปกติ อันนี้ก็คือเป็นอยู่ในเมนูทั้งหมด สิบแปด อย่างนะครับ ทุกคนก็ลองดูแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับใน สิบแปด อย่างใน สิบเก้า อย่างในเมนูที่เป็นบุฟเฟ่ต์สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะทานบุฟติ่มซำด้วยเนี่ย ก็คือแนะนำว่าไปทานที่บุฟเฟ่ของ MK Go นะครับ ก็คือจะมีที่ศาลาแดงแล้วก็ที่ เอสพลานาดรัชดานะครับ อันนั้นก็คือราคาอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า บาทเน็ต สำหรับ MK เนี่ยผมว่าราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ตเนี่ยผมว่าคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะทานประมาณเนี้ยหม้อเนี้ยก็จะตกอยู่ประมาณ ห้าร้อย บาท ถ้าเกิดกินในราคาที่เป็นราคาปกตินะครับ สำหรับวันที่ผมไปทานเนี่ยผมก็สั่งเนื้อวัวทั้งหมด สิบ ถาดนะครับ ยังไม่รวมอย่างอื่นด้วยนะครับ อย่างสาหร่ายทรงเครื่องอะไรเงี้ยผมก็สั่งเบิ้ลไปหลายชุดนะครับ เพราะว่าชอบทานมาก แล้วก็พวกหมูสไลด์ต่างๆนะ ก็ดีนะครับ เรียกว่ามาทานแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ รวมๆแล้วเนี่ยผมสั่งไปทั้งหมดประมาณ หกสิบ ถาดครับ บอกได้เลยว่าถ้าเกิดยิ่งมาทาน สอง คนเนี่ยครับก็ตกคนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช่ไหมครับ สอง สองคนก็ ห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท ถ้าเกิดทานปริมาณอย่างที่ผมทานเนี่ยถ้าเป็นราคาปกตินี่ก็โดดไปพันกว่าบาทแล้วนะครับ ก็คือเรียกว่าคุ้มเลยนะครับ แต่โปรโมชั่นที่ผมรู้เนี่ยก็คือหมดหมดแค่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ทานก็ลองรีบไปทานดูนะครับ เวลาเราไปถึงที่ร้านแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรากลัวของไม่ครบหรือของหมดอะไรเงี้ยเราสามารถโทรเช็คกับทางร้านได้ก่อนนะครับ เพราะเขาจะมีเบอร์อยู่ในเว็บไซต์ของ MK คุณก็สามารถโทรไปเช็คก่อนว่าสาขาใกล้บ้านเราเนี่ยมีของครบไหมถ้าไม่มีเราก็ไม่ไปทานได้ครับ หรือว่าไปถึงหน้าร้านแล้วอยากทานลองถามดู ถ้าเกิดขาดของบางอย่างที่เราไม่ได้ค่อยชอบทานอยู่แล้วเนี่ยแต่มีบางอย่างที่เราทานเป็นประจำผมว่าก็ยังคุ้มอยู่นะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับทานที่ MK นะครับ ส่วนรสชาติเนี่ยจะถูกปากใครนั้นหรือไม่ถูกปากเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ เพราะว่ารสชาติอาหารแต่ละคนเนี่ยเราอาจจะชอบรสชาติของสุกี้รสชาติของเนื้อสัตว์หรือว่าลูกชิ้นอะไรต่างๆเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาไปทานผมก็แนะนำว่าเลือกทานร้านที่คุณชอบแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองบุฟเฟ่ของ MK แล้วอยากจะลองดูเนี่ยก็แนะนำครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยคุ้มมากๆครับกับ เก้าสิบ นาทีที่คุณได้ทานอย่างเต็มที่ครับ